บางคนอาจจะมีวิธีระบายความรู้สึกเก็บกดอย่างเงี้ยแตกต่างกันไป
เขาเรียกว่าวิธีการจัดการกับความรู้สึก
จะ จัดการความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ มึงจัดการยังไงเข้าห้องน้ำหรือว่าเตะบอล
มา
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้นะครับมาพบกับเรา
ชื่อโน้ตครับ
ชิโก้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องว่าการใช้ชีวิตแบบเป็นทหารแล้วมันเป็นรู้สึกมันรู้สึกยังไง ไม่ได้เป็นยังไงมันรู้สึกยังไงโอเค คือหัวข้อเรามีประมาณนี้ โน้ตพี่ถามหน่อยเลยดิ การเป็นทหารเนี่ยโน้ตรู้สึกไง
ถ้าเอาตอนนี้
ตอนนี้
อึดอัด เลยมันน่าเบื่อสำหรับผมนะเพราะ
เออโอเคมันรู้สึกเลยอาจจะน่าเบื่อไง
ใช่ อย่างแบบ มันต้องอยู่ในขอบเขตอยู่ในกฎระเบียบอย่างเงี้ยครับใช่
คือโน้ตกันจะบอกว่า โน้ตมันอยู่ในขอบเขตเหมือนอยู่ในกรงขัง อะไรอย่างนี้เหรอ
ก็พูดแบบนั้นได้เหมือนกัน
ก็คืออะไรที่เขาพูดชอบพูดว่าทหารอ่ะมันพลทหารนะ
ครับ
มันเปรียบเสมือนกับนักโทษแต่ดีที่ว่ามันไม่ต้องใส่ตวน มันมีโทรศัพท์ให้เล่น
<laughs> อืมใช่
แค่นั้นใช่ไหม
ก็คล้ายๆกันแล้วกัน
ความรู้สึกอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> ก็ประมาณนั้นครับใช่ประมาณนั้น
ประมาณนั้น อาจ แย่ มันก็ไม่ต่างกับพี่หรอกพี่ก็รู้สึกคล้ายๆกันนั่นแหละมันก็รู้สึกไม่ดีแหละ การเป็นทหาร
อีกอย่างเราไม่ได้ลามานานแล้วด้วยใช่
มึงจะบอกว่าถ้ามึงได้ลาทุกเดือนมึงจะโอเคการเป็นทหาร
มันหลายเดือนนะ มันจะโอเคขึ้นกว่านี้นะผมว่า
โอเคขึ้นนะจะรู้สึกดีขึ้นกว่านี้
ใช่มันจะมีช่วงเวลาที่เราได้พักผ่อนบ้าง
อ่ะกูให้เลือกระหว่าง มึงแบบ ไม่ต้องเป็นกลับมาเป็นแล้วได้ลาอย่างเงี้ยมึงจะเลือกไหน
ก็ไม่ต้องเป็นดีกว่า <laughs> มันก็ไม่ดีกว่าแล้ว <laughs> ถ้าความรู้สึกผมอ่ะใช่
คือความรู้สึกมึงจะบอกว่าการเป็นทหารมันไม่ดีใช่ไหม
ก็มันก็แล้วแต่คนมองแล้วกัน
คือเราไม่ได้ชอบทหารเราไม่ชอบแบบเราไม่ชอบอาชีพนี้เราไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบทหารนะคือเราไม่ได้ชอบอาชีพนี้
ใช่ ใช่ ก็เดิน เราอยากทำอย่างอื่นมากกว่าอืมใช่
อย่าไปในนั้นนะธุรกิจอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ผม เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนี้
สำหรับความรู้สึกของพี่อะก็ไม่ต่างกันกับเรานะมันก็รู้สึกไม่ดีอะรู้สึกเสียเวลาทั้งที่แบบว่าตลอดปีที่กูมาเป็นทหารเนี่ยประจำการเนี่ย จะได้ไปทำหน้าที่ของกูอย่างเช่นไปเป็นวิศวกรเหมือนเดิม
<laughs> ใช่
มีเงินเดือนสูงๆอะไรอย่างเงี้ยได้เก็บเงินซื้อที่ซื้ออะไรให้พ่อแม่ทำประโยชน์พ่อแม่ถามว่าอยู่นี่ได้เงินเดือนไหมก็ได้เดือนมันก็
มันก็ได้แต่มันอาจจะไม่พอ
ไม่พอไม่เหลือแล้วซ้ำแหละแค่ค่ากินมันก็หมดแล้วจะอะไรนักหนาแม่งอาหารก็แบบเป็นอาหารที่แบบเลิศหรูที่สุดนะอาหารที่ค่ายทหารเนี่ย
ใช้จ่ายของเรา อืม
ไม่ใช่ว่ามันดีนะดีมันไม่มีที่ไหนหาได้กินเลย
ข้างนอกหากินไม่ได้แล้วกัน
ข้างนอกหากินไม่ได้โทษทีพูดผิด
<laughs>
คือข้างนอกหากินไม่ได้เลยนะ คือข้างในนี้สุดยอดแล้ว แม่งเม็ดข้าวนึกว่าเม็ดอะไรนะ เม็ดอะไรเม็ดเพชร <laughs> ก้อนเพชร <laughs> แข็งชิบหายไม่ใช่ อร่อยอร่อยข้าวอร่อย ไม่อร่อยไม่ได้หรอกมันก็มีแค่นี้จะกินอะไร
มันก็แบบบางวันก็เออดีจริงๆก็มี
เออมันก็ดี
อืมแต่ส่วนมากก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวบอกส่วนมากก็กินได้ แค่บอกกินไม่ได้ก็กินได้อย่างนี้ทุกวันเนี่ย
อืม
ขนาดกิน
แต่ผมไม่กินนะ <laughs> แต่ผมกิน <laughs> ผมซื้อ ร้านค้ากิน
ขนาดกินอะไรได้ไข่กรอบ
อืมไก่กรอบก็เคยกินช่วงฝึกเนี่ย
เออ แม่งกินทั้งลูกอ่ะไม่ได้ปอกอ่ะ
เคี้ยวให้หมดด้วย ถ้าเคี้ยวไม่ดีนี่บาดคอ
ยังฮะโอเคโอเคอย่าเพิ่งนอกเรื่อง
อืม
พี่จะถามอะไรนี่หนึ่งอีกเรื่องอีกประเด็นนึง <coughs> ได้อะไร สำหรับการเป็นพลทหารเนี่ย
ได้อะไรได้ฝึกตัวเองนะ ได้ฝึกตัวเองให้มีความอดทนมีความรับผิดชอบ
อ่าฮะ
แล้วก็ได้ประสบการณ์ ในการ ช่วงฝึกช่วงมาเป็นทหารเนี่ย
อ่าฮะ
ใช่ แล้ว
แค่นี้เหรอ
เอาแค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวมันพูดเยอะกว่านี้ไม่ได้
เออจริงๆคือประโยชน์ที่เราจะ
<laughs> ก็คือหลักๆก็ประมาณนั้นแหละประมาณที่ผมพูดมา
ก็คือ ประโยชน์หลักๆเราที่ได้มันเป็นทหารเนี่ย
ใช่
มันก็มีนะคือเราพยายามมองคิดในแง่ดีว่าที่เราได้รับจากการเป็นทหารแต่เราไม่ต้องพูดถึงว่าในแง่ร้าย
อืม
ในแง่ที่ไม่ดีมันได้อะไรบ้างไม่อยากพูดถึงอันดับแรกข่าวกูเสื่อมตอนนี้
ก็คือ หลายๆคนหลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่แหละว่าข้อเสียมีข้อดีข้อเสียอะไรประมาณไหน
รู้ ใช่
ก็เราก็พูดเท่าที่เราพูดได้แล้วกัน
อ่าฮะ โอ้ได้เยอะถ้าพูดในเรื่องดีอะได้เยอะเยอะมากเลย เอ้ย <laughs> พูดไม่ออกเลยอะไรวะได้อ๋อเดี๋ยวกูคิดก่อน แม่งเรื่องดีของการเป็นทหารมันเยอะไงพี่เลยแบบมันเลยคิดไม่มันคิดนานคิดนาน
ก็เลยคิดยากหน่อยไม่รู้จะเลือกเรื่องไหนก่อน
เออยกสักเรื่องหนึ่งก็ระเบียบวินัยวิชาทหาร เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะไอ้พวกระเบียบวินัยแล้วก็วิชาทหารเนี่ยมันเป็นฝึกทั้งเรื่องความอดทน เรื่องอะไรนะ อดทนระเบียบอะไรพวกเนี้ยในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราแบบผ่านทหารมาได้แล้วมึงไปเจอข้างนอกเนี่ย โอเคเลย
อืมถ้าได้เจอสถานการณ์ที่กดดันที่อะไรเราคือเราจะ รับได้ในระดับหนึ่ง
อ่าฮะเพราะมันเคยฝึกเหมือนกันไง
ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าเก็บขวดนะเก็บขวดแล้ววิ่งไปข้างนอกแม่งอะไรมากระตุ้นแม่งก็ระเบิดเลยนะไม่ใช่นะมันอะไรนะจากข้างวะ
มัน ผมว่ามันแล้วแต่ความรู้สึกของแต่ละคน
เออ
บางคนอาจจะมีวิธีระบายความรู้สึกเก็บกดอย่างเงี้ยแตกต่างกันไป
เขาเรียกว่าวิธีการจัดการกับความรู้สึก
จะจัด จัดการความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ มึงจัดการไงเข้าห้องน้ำหรือว่าเตะบอล
ไม่ <laughs> เออผมก็จะเป็น พูด พูดระบายพูดเล่าให้ฟัง
อ่าฮะ
กับคนคนสนิทกันคนรู้ใจกันคนที่สามารถ เล่าให้ฟังได้คนที่ปรึกษาเราปรึกษาได้ประมาณนั้นนะ
โอเค
ช่วย ก็ช่วยได้เยอะนะ
สำหรับ มันก็โอเคโอเคสำหรับเทปนี้เราแค่พูดจบกันแค่นี้ก่อนเพราะว่าหัวข้อเราก็มีแค่2หัวข้อในเทปเนี้ย อะไร
ใช่
ความรู้สึกสำหรับการเป็นทหารคืออะไรแล้วก็สิ่งที่เราได้รับคืออะไร
กับ ประสบการณ์ อืมใช่
ครบหัวข้อแล้วงั้นก็ขอฝากลากราบลาเอาไม่ใช่กราบลาก่อนแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ก็ ครับสวัสดีครับก็อีกแล้ว